สวัสดีค่ะ พบกับเล็กกี้อีกเช่นเคยนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัท ป.รุ่งเรืองออโต้รถยนต์มือสองนะคะ วันนี้มีรถดีๆ มานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เป็น TOYOTA YARIS นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง J ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวหน้าของเขาจะเป็นโฉมใหม่รองจากโฉมล่าสุดเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้มาดูรอบๆคันกันนะคะ ของเขาจะเป็นแบบทรงสปอร์ตเลยค่ะ ดูจากไฟเลี้ยวเขานะคะทำมารูปแบบแบบนี้นะคะ รองรับกับตัวรถนะคะ ถือว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ ตัวไฟเลี้ยวของเขาดีไซน์จะอยู่ด้านในเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันค่ะ ค่ะมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้กันนะคะ ตัวนี้นะคะฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบเลยนะคะน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะมาแน่นอนค่ะ ตัวนี้คานหน้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ การันตีได้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อมาแน่นอนค่ะ ตัวซุ้มหัวโช้คนะคะ ยังอยู่ครบค่ะทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ คันนี้นะคะ เครื่องไม่เยิ้มเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ดูดีไซน์ของเขากันได้เลยค่ะ ตัวไฟด้านหลังเขานะคะ ออกแบบมาโค้งนูนนะคะ รองรับกับรถที่เป็นทรงสปอร์ตนะคะ มาพร้อมด้วยสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถอีกด้วยนะคะ เอามาดูในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ เปิดเข้าไปดูกันเลยค่ะ ถือว่าค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะอ่าตัวนี้นะคะฝาด้านหลังเดิมๆเลยนะคะ น็อตไม่มีขยับนะคะ อ่ารถเราสวยจริงๆค่ะ การันตีได้เลยค่ะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ภายในของเขานะคะ ค่อนข้างสะอาดมากๆเลยค่ะ ตัวเบาะของเราจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ มีคลุมสีทูโทนนะคะ ด้วยด้ายแดงสีส้มนะคะอ่าแล้วก็มาดูในส่วนของตัววิทยุนะคะ ตัววิทยุของเขานะคะ จะรองรับ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี นะคะ ตัวแอร์จะเป็นแอร์แบบมือหมุนนะคะ ซึ่งตัวนี้ที่สำคัญเลยค่ะ มาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนะคะ ตัวนี้นะคะไมล์จะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ถือว่าไมล์น้อยมากๆกันเลยค่ะสำหรับคันนี้ได้ไปเป็น Eco Car เกียร์ออโต้นะคะ ประหยัดน้ำมันกันมากๆเลยค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ TOYOTA YARIS เครื่อง หนึ่งจุดสอง J ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้นะคะลดพิเศษสุดคุ้มเลยค่ะ เหลือ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยค่ะ คันนี้นะคะ มือเดียวป้ายแดงนะคะ ที่สำคัญไมล์น้อยมากๆเลย ไมล์อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ การันตีได้รถสวยคุณภาพดีราคามิตรภาพนะคะ มาที่ป.รุ่งเรืองออโต้รถยนต์มือสองได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ